30 ครับนางสาวดาวประกายเหล่าพิชัยครับ
นางสาวดาวประกายเหล่าพิชัยค่ะ ค่ะ เป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์นะคะ
ครับผม
ตอบคำถามเกี่ยวกับ
ฉะฉานมาก
ใช่
และรางวัลสุดท้ายในคืนนี้
ค่ะ รางวัลสุดท้ายในคืนนี้แล้วนะคะ จะเป็นใครนะคะ
นางนพมาศ
ประจำปี 2552 จะเป็นใครนะคะ ไม่มีพลาดแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ ลุ้นกันได้เลยค่ะ
เรามาลุ้นกันเลยนะครับ นางนพมาศประจำปี 2552 ได้แก่ หมายเลข
หมายเลข
10 ครับนางสาววรกมลเทียบุญประเสริฐ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับหมายเลข 10 ของเรานะคะ ได้
ขอแสดงความยินดีจริงๆด้วยนะคะ
ตำแหน่งนางนพมาศ เรียนเชิญอาจารย์ชมัยพรรุ่งเรืองฤทธิ์นะคะผู้ ฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะมอบสายสะพายให้กับนางนพมาศประจำปี 2552 ค่ะ พร้อมทั้งถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็เงินรางวัลด้วยนะคะ สำหรับผู้